เดี๋ยวเราสองเราใจแก้ว คนอย่างเราต้องเรียนรู้คือราคา จึงให้สาใจไม่เคยแก่ เพราะว่าเขาเราดีว่า ต้อง ได้ต้อง อยู่บ้านน้องอยู่ทำ กระแสของเรา อธิบายว่าไม่เคยเดินรอโลกของเราไม่กล้ารอเลยใช่ไหม ว่าความจริงเจ้าคิดดูรู้แก่ใจ มีความดาวไว้อยู่หัวใจ
ไอ้แค่บางตัวกับบอกว่าเด็กกันยังเทนาก็คนแพ้ นอนหลับบ่มีผู้จริงใจลูกไม่หักน้องที่ให้ล้นเกินนา เอาความจำที่มันทำให้ใจวนให้หลงกันน้องเคยจ้องบักแค่ แห้งแห้งขาแห้งกับเขาเอามาเอาต้นมะพร้าวที่ตั้ง คนดีที่ขึ้นกว่าให้มันเงินที่หลุดโลไปเลย วันน้องรอเรือ ไอ้บังรอบอกกล้าไปเลย ตัวเสียคนไปเลย เคยมีมาไม่ผ่าน ของเรา ก็สมบัติ เดี๋ยวนี้แหละคนดีที่เคยชม เอาใจมันทำกัน ที่แก้วนั้นเพื่อเผาความฝันลง ที่เหลือ กับเรา ไป ก็ตายกับใจกับแอบไปออก ว่าน้องเจ้าเบาอีดีเจนา วันเขา พ่อแม่ไอ้พวกเราแค่ไอ้พวกว่า วันนี้ไปทอนที่ลงทาง แก้วนั้นอยู่นั้น ขอบคุณรางวัลใจด้วยนะคะ
และเสียงคนลือซาก้องทั่วท้องถิ่นดอกไทยแลนด์ ว่าผลงานบ่มีถอยสมค่าของนพันล้าน เจ้าภาพงานศรัทธาจ้างสมราคาเพิ่นเว้าว่า โจยมมานินนำพา พัฒนาเดือบ่อย่างแฟนฟังเจ้า ให้ส่งแสบดีละแฟนโอ้ยโอ้ยนาโอ้ยน้อย ลาน
โอ้ แม่ไปใส่เนาะ
ป้า
เอ้าเดี๋ยวแม่มาแม่มา
ทัน มองงองลูกหลานมีแต่ผู้รอ
ป้าคือมันใหญ่คือมันหลอก
ขาวได้บักตันทุกคนเลย
เออ ขาวขาวขาว
บักหลา มื้อนี้อีแม่มีข่าวดีสิมาบอก แม่สิเข้าไปในเมืองพ่อสูงน่ะตื่นเต้นไหลเข้าไปในเมืองไปทาเลยเด้ลูกหลา
แม่สิไปในเมืองเลยครับ
ผู้ใดอยากหยังสั่งแม่เลยมื้อนี้แม่สิซื้อมาให้ มื้อนี้คุณแม่แต่งตัวสวยบ่
โอ้โห
เอาสิไปในเมืองทั้งเทือก็แต่งตัวสวยแล้วนะลูกหลา
งามครับ
บักหลานี่อยากหยังลูก
ผมอยากกินขนมลูกจันทร์ครับ
ฮะ
ขนมลูกจันทร์
ขนมลูกจันทร์
แม่น
เป็นยังไงเนาะขนมลูกจันทร์ บักหลานี่เด้อลูกหลา
ผมอยากกินขนมเบื้องครับ
ขนมเบื้อง บักหลานี่เด้อลูก
ผมอยากกินขนมไข่ขี้เกียจครับ
อู้ได้เลยได้เลยลูกหลา บักหลานี่เด้อลูก
อยากกินในถั่วดินครับแม่
อยากกินในตู้ดินมันก็บ่ยากแม่สิเป่าไปเป่ามาแต่ว่าขอสั่งหามไปก่อนถ้าหากเป็นคนแปลกหน้าห้าม ออกมาคุยมาบอกเด็ดขาดเด้อลูกหลานเด้อ
ครับ
มันสิเป็นอันตรายเด้อลูกหลาน แม่ไปแล้วลูกหลานแม่เป้า ตันตัน
แม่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 
จ้า
เห็นมือกองกินลูกสิ้นอยากกินลูกสิ้น จังไม่นะแม่
ได้เลยลูกหลานได้เลย
ป้าเฮา เดี๋ยวอ้ายว่า อ้ายสิไปเอางาน ให้โตนั่นไปกวาดเฮือนอยู่ข้างเทิงเด้อ
เอาเปรียบกันไอ้ต้องไปกวด
อุ้ย
ผมก็ต้องนั่งเล่นตัว
อ้ายว่าอ้ายสิไปล้างถ้วยทาแม่
เอ๊ะ
คุณสร้าง ป้าคือได้มากับ คนใหญ่คนโตเป็นคุณสร้างเลยนี่
เสียงเสียง อุ้ยอย่าบอกนะก่อนก่อนก่อนอย่าบอกไป
หอดแล้วก็ในบ้านย่าบอกสวนนี่ไหม
มานี่ว่า
โอ้โหเปลี่ยนดีนะ
ปวดท้อง
อะ
ไม่ได้ปวดท้อง อยู่ในป่าพุ่น
โอ้บอก
กินโชว์น้ำคัก
แรงใหม่ อะไรเร็ว กูหอดแล้ว ไปสอบเป็นคนบ้านก่อน
ก่อนสิฮอดก่อนสิฮอด
เฮ็ดหยัง
ใส่ยาพิษ
ใส่หยัง
ที่ไหนมัน
ใส่ไป
ที่อยู่หน้าเมือง
ใส่เร็ว
หาว่ายังบ่อยู่
กับหัว
ๆอ๋อ เขาดังชวนมันอยู่ว่าสิว่าตาก่อนบอก
เสียง
บักลา
เสียงบ่คุ้นเลย
บ้านหลังนี้มีคนอยู่บ่เนาะ
โอ้ยบ่มีดอกอย่ามาหลอกถาม
อยู่ บ่บอกก็บ่มาหลอกถามว่าซั่น
เสียงเล็กหน่อย
บักลา พ่อกับแม่อยู่เจ้าอยู่นำบ่ลูก
พ่อกับแม่บ่ให้บอกว่าคนแปลกหน้าครับ
อะ
ขนาดเบาๆเลย
บ่ให้บอกคนแปลกหน้าแต่ว่าเฮาหน้าแปลกบ่เป็นหยังดอก คุณสลาง
นมปี
เอ้านี่เด้ นั่งตอปอแต่แปะอยู่สี่คนคือเป็นตาหักตาแพงบ่
เดี๋ยว
เร็ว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 
คือยัง
จ้า
อาจารย์ โอ้
ไม่ตื่นเฮียตื่นแห้ง
อยู่ กินข้าวอิ่มใหม่ๆเนาะ
เป็นตะหยอกมันหยอกกัน
แม่นผู้ใดเออ
พากันเฮ็ดหยังอยู่ลูก พากันเฮ็ดหยังอยู่
กำลัง พากันเฮ็ดงานบ้านครับถ่าตากับยาย
ตาก็ได้มาอยู่บ้านแม่นบ่
แม่นครับเพิ่นออกไปธุระ
พอดีเลยพอดีพอดี เออพอดีหน้าย่างสวนกันก็เพิ่นมาบ่หันเพิ่นฝากขนมมาให้
เอ้าเดี๋ยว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 
ฮะ
สิย่างสวนจังไหนยายไปทางพุ่นป้ามาทางพี่
เอาก็ได้มาสมมุติก็ได้มาหมอลำเพื่อนนั่งใจ
โอ้
สู้นี่ก็ได้เนาะเออ
เออ
ว่าหิวเขาวครับ
นานมันเบามากมันก็เลยหิวเข่าวพอดีเลยพอดีเลยขนมมาฝากว่าก็แม่พวกเจ้า
ผมมากฝาก
โอ้ย แม่นขนมหยังล่ะครับ
มีแบบเล็บแมวพร้อมได้
ฮะ
ทั่วดินกับมีได้
หิวบ่ลูกหลานหิวบ่
หิวบ่
พากันกินแล้วลูกหลานแล้วแบ่งกันกินทุกคนแล้วลูกเด้อ
หลายปานนี้เอาไอ้ตากับยายเอากินน้ำ
ว้าย สิบ่อิ่มพากันกินแตะมือเจ้าพ่อแม่ผู้เจ้าเพิ่นบ่อยากเพิ่นฝากมาแล้วแม่
ได้ครับได้ครับ
เฝ้าพากันกินได้อลูกหลานเด้อเฝ้ากินแล้วก็เฝ้าตาย
เฮ้ย
เฝ้ากินแล้วก็เฝ้าไป
โอ้
เป็นข้าวไว้ไว้
ว่านี่ขนมซุ่มนี่เนี่ยพวกหน้านี่ จ่ายกับพ่อกับแม่เจ้าเพิ่นฝากมาตัวบ่ได้ซื้อมาเองนี่เดี๋ยวนี้
เป็นลาบออก
แม่นแล้ว
บ่เป็นทัวธรรมดาเด้น่ะ
กินได้อยู่บ่ครับ
ทั่วหยังลูก
เชอริเซอร์
โชลิโซ่ อยู่บ้านเขาเอิ้นทั่วดิ